Minecraft ห้ามใช้มือเปล่าในการตัดต้นไม้ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ใน Minecraft Hardcore ที่ผมสร้างขึ้นมาเป็นชาเลนจ์ท้าทายนะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ ก็ผมก็ปรับเป็นโหมดยากที่สุดแล้วก็เป็นโหมด Hardcore โอเค ไปเริ่มกันเลย โอเคครับผมเกิดมาก็มีสุนัขมันใจดีนะ มันกัดแกะให้เราก็ดีเหมือนกันนะฮะ ผมจะได้ไม่ต้องฆ่าแกะเอง แต่ว่าเสียดายที่มันกัดต้นไม้ไม่ได้ เฮ้ย มีตัวที่สองเหรอ ไปกัดให้มัน ไปกัดมัน กัดมัน เรียบร้อยครับผม ขอบคุณมากสุนัข The Dog โอเค ต่อจากนี้นะ ผมก็จะว่าไปตัดต้นไม้ แต่ว่าก็ตัดไม่ได้นะ ตามที่กฎที่เราตั้งไว้ ผมนั้นต้องไปหาครีปเปอร์เพื่อมาระเบิดให้ต้นไม้นั้นหล่น แล้วผมก็จะมาคราฟเป็นดาบแล้วก็ขวานนะ โอเค เดี๋ยวผมจะฟาร์มเบอร์รี่รอจนค่ำแล้วกันนะฮะ คุณรู้อะไรไหมครับ ตอนนี้ผมรอมาก็นานพอสมควรนะ รอให้มันค่ำ มันก็ไม่ค่ำสักทีนะ ผมฟาร์มเบอร์รี่จนแบบเหนื่อยแล้วตอนนี้ โอเค วันนี้เดี๋ยวผมจะมาขุดถ่านรอแล้วกันนะครับ เผื่อจะค่ำ ก็ขุดไปยาวๆนะครับ สำหรับถ่านหินผมว่าไม่น่าได้นะ แต่ว่าก็ลองดูแล้วกันนะครับ จะแตกแล้วอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียบร้อยครับผม ก็อย่างที่คิดเลยไม่ได้อะไรนะ นอกจากจะเป็นพิกแอ็ก ถึงจะได้ โอเค เดี๋ยวรอมันค่ำก่อนนะครับ ในที่สุดมันก็ค่ำให้เราสักที ได้เวลาตามหาครีปเปอร์แล้ว เฮ้ย เจอแล้ว มา มา เอ้า ตายเฉย นึกว่าจะได้ไม้ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะครับท่านผู้ชม ก็ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำชาเลนจ์ใหม่นะครับ ท่านผู้ชมรอติดตามกันด้วยนะครับ